ทุกคนอันนี้มาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นศาลเก่าศาลพ่อปู่แม่ย่า นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบบนี้เลย เอาไม่ลงมาเหรอ ถามแล้วเหรอ ถามอ้วนอะ มาเดินเร็วๆ เอา อันนี้มาตรงศาลเก่านะคะ ทุกคนไหว้ให้ทั่ว ไหว้ให้คุ้ย ไหว้ให้คุ้ย
ไหว้ด้วยกันแมนซื้อไปไหว้ด้วยกัน
อันนี้เหรอ
ครับ พวงมาลัยพวงมาลัย
เห็ดใหญ่มากเลย
ต้องกดไหมครับ
คุณพ่อถ่ายอันนี้ถ่ายภาพนิ่งมาก อันนี้ก็จะ เป็นขันห้านะคะทุกคน ไหว้ พ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าปทุม มานะคะทุกคนแล้วก็ กราบไหว้ แต่ถ้าสมมุติเราเอากลับเราเอาไปวางไว้ตรงไหนอะ
ไม่ต้องล็อกไม่ต้องเอากลับหรอกเห็นเขาบอกว่า ต้องมีขันอะไรพ่อปู่ที่บ้านด้วยถึงจะเอากลับมา
อ๋อ ถึงแล้วคุณพ่อพันกล้องไว้ให้คนดู อ๋อตรงนี้
ครับ แม่เอาใบสีวางไว้
อืม
ครับ
นี่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ของฉัน12 ล้าน
คุณแม่ก็ จะ รีวิวให้ทุกคนรู้จักยิ่งขึ้นกว่าเดิม ปกติอ่ะบางคนอ่ะเขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้ไง บางคนเขาก็รู้แต่คือแบบรู้มานานแล้วแต่เหมือนคุณแม่อ่ะคุณพ่อรู้มานานแล้วแต่คือแบบไม่มีโอกาสได้มาสักทีหรือว่ายังไม่ตัดสินใจมาอะไรเงี้ย ก็คือจะทำให้ทุกคนแบบว่าตัดสินใจมาง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ บางคนก็แบบว่าเอาไปเหมือนสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่นครพนมต่อนะคะ เพราะว่าได้มาแล้วก็ไปให้กล้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ทุกคน เห็นไหม เนี่ยหลังจากไหว้เสร็จ ก็มาเจอตรงนี้ค่ะทุกคน มาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ สายมู ต้องเข้าแล้ว